ได้หม้องลงนะครับ บ้านะ น้าเพิ่นกำลังกลับพอดีก็เลยลง เดี๋ยวไปเข้าบาร์น่ะ บาร์ทางหน้าครับ ชุดนี้กำลังสิกลับพอดีเลย ได้หม้องลงบาหน้า เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งที่หมายปลานิลที่น้าๆอยากลงกันบ่ค่อยว่างนะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ยามมื้อแลงก็คือคนสิออกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ แต่ <coughs> บ่เป็นไปตามที่เราคาดนะครับ วันอาทิตย์ยังมีน้านอนคืนไปหาวันจันทร์นะครับ ฝั่งทางพู้นพู้นก็นอนครับ ฝั่งนี้ก็มีนอนอยู่สี่เจ้า ห้าเจ้า ประมาณหกน้านะครับ รวมๆแล้วเป็นหกกลุ่มเนาะ หกกลุ่มน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าครับ ห้าเจ้า ห้าน้า ห้ากลุ่มน้านะครับ นอนตีทุ่นลอยฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาสิเป็นตีหน้าดิน หน้าตรงนะครับ หน้าตรงกับตีหน้าดินนะครับ เขาเจ้าออกพอดีครับ ผมก็เลยได้ลงหน้านี้ แต่ว่าช่วงนี้ตอนกลางคืนนะครับ เงียบกริบนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง กินเทื่อหนึ่ง กินแล้วก็ต้นน้อยๆนะ บ่แม่นตัวใหญ่ ช่วงนี้น้ำลดนะครับ บ่อร้างคนเต็มแน่นตลอด วันธรรมดาก็แน่นครับ ผมบ่จักสิว่าจั่งใด บ่มีหม้องลงนะครับ มีน้าท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาบอกว่า เข้าทางบ้านเอื้อนะครับ เห็นบ้านร้างบ่ฝั่งพู้น เข้าหม้องใดว่าซั้น เดี๋ยว EP ต่อไปเฮาสิพาไปหม้องหั้นนะครับ สิมืดแล้ว เปลี่ยนหน้ามาหน้าตึกครับ แต่ก่อนอยู่บาร์ทางพู้น ทางหลังบ่ค่อยเข้า มื้อนี้วันอาทิตย์คนกำลังหลั่งออก ก็เลยได้ลงบาร์หน้า บาร์เปิดใหม่ฝั่งขวามือ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ มีคนมานอนคืนครับ หลายเจ้าอยู่ ตีทุ่นลอย มื้อนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้วครับ กระบี่มือเดียวออกแล้ว เหลืออยู่คนหนึ่ง หมานบ่น้อพุ่นน่ะ แห้วสองมื้อแล้ว วันนี้มาเบิ่งอีกครับว่า <laughs> สิแห้วมื้อที่สามบ่ หมายนี่ปลานิลนะครับ เพิ่นสิได้ปลานิลนำเขาบ่ ห่างหายจากปลานิลมาเป็นตั้งแต่ปีใหม่วันใดอยู่ เท่าอยู่นี่ ยังบ่ได้ถึงเดือน ช่วงปีใหม่ ลงหน้านี้ครับ ได้อยู่ พอได้อยู่ปลานิล มันย้ายฝั่ง แต่ก่อนอยู่ฝั่งนู้น ย้ายมาฝั่งนี้ ปลา มาเบิ่งสิเข้าบ่มื้อนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องเลย มื้อแลงคนหลายครับ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องไว้ 3 ชั่วโมงเปลี่ยนเหยื่อเทื่อนะครับ ปลาบ่กิน ปัญหาอยู่นี่ก็คือกลางคืนปลาบ่เข้า ตีเบ็ดแล้วนอนเลยครับ ถ้าไผสิมานอนเอาหมายนะ สำหรับคนที่นอนเอาหมาย แต่ว่าสิมาตีเอาปลายามคืนครับ เรียบร้อยครับ นั่งสอดแจ้งบ่ได้พอโตนะครับ ไม่เข้านะ ช่วงนี้นะ น้าๆ ท่านไหนจะมา ไม่เข้านะครับ วันอาทิตย์ที่แล้วล่าสุดไปก็เงียบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า น้าบอกว่าอยากเข้าทางบ้านเอื้อเนาะ ก็สิหาวิธีเข้าให้เบิ่ง เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าเข้าทางใด เข้าได้บ่ มีหม่องเข้าบ่ เดี๋ยวเราสิบุกไปถึงบ้านเอื้อเลยนะครับ รอบหน้า สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแห้วนะครับ เพราะว่ากลางคืนปลาไม่กินแน่นอนตรงนี้ เงียบนะครับ ส่วนบาร์ทางซ้ายมือ น้าก็ตีทุ่นลอยครับ ลงไม่ได้นะครับ ก็เลยได้หน้านี่แหละ หน้านี้ก็ดีนะครับ ถ้าเป็นกลางวันก็ดีเลย แต่ถ้ากลางคืนไม่โอเคครับ เงียบๆ ถ้ากินก็ห่าง ขึ้นมานานๆ ทีก็ตัวเท่า 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เล็กเลยล่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อครับ กว่าจะเปลี่ยน นั่งจนเมื่อยหมดแล้วไป ขาสิเปลี่ยนเหยื่อแล้ว เบ็ดหลายก็บ่ซ่อยอิหยังนะครับ เบ็ดหลายคันอยู่ แต่ว่าก็ปลาบ่เข้าคือเก่า ก็จะเป็นเสียงพากย์ทีหลังนะครับ เพราะว่ามื้อที่ไปมีน้าๆไปตกนำ แล้วก็เพิ่นก็อยู่หั้นนะครับ คนก็หลายเติบอยู่ ก็เลยบ่ค่อยได้เว้าได้หยังนะครับ เว้าน้อยลงเนาะ คนหลาย เกรงใจน้าๆเพิ่นนะครับ นี่เปลี่ยนเหยื่อรอบนับเที่ยบ่ได้แล้ว ปลาบ่เข้า ตีจนเหยื่อสิเบิดถังแล้วครับ ยังบ่ได้ปลาอยู่ สำหรับช่วงนี้นะครับ มีคลิปล่าสุดนะครับ ที่ผมลงไป อันนี้เป็นคลิปที่ผมคิดว่าสิลงดีหรือบ่ลงดีนะครับ ก็เลยสุดท้ายก็ตัดสินใจลงนะครับ เพราะว่ามันบ่ การตกปลามันบ่ได้เสมอไปนะครับ คือมันบ่ได้เสมอไปอะ ถ้าเราไปบ่อธรรมชาติ ถึงแม้บ่อเหมาบ่อซื้อออกจั่งซี้ มันก็มีมื้อได้มีมื้อบ่ได้ บ่แม่นว่าสิได้ตลอดนะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ บ่ได้เมกบ่ได้หยัง ถ้าแม่นช่องใหญ่ช่องอันนี้เขาเจ้าก็สิมีบ่ มีครับ การเมก เอาซื้อปลามาแล้วมาปล่อยลงแล้วมาอันนี้ ไผสิไปหาปลาหมานตลอดมันยากครับ มีมื้อได้มื้อบ่ได้ ตกปลาให้ได้ทุกอันนี้ก็เป็นไปยาก นอกจากน้าเขาเจ้าสิแบบเอาคลิปแบบได้ ถ้าบ่ได้ก็ต้องแก้เกมให้มันได้จั่งซี้ คือมีช็อตเด็ดไหม เฮ็ดให้คลิปวิดีโอมีช็อตเด็ดนะครับ ต้องเฮ็ดมีช็อตเด็ดแล้วคนสิเบิ่งหลายจั่งซี้นะ แต่ว่าเราบ่มีช็อตเด็ดส่วนมากเราก็ถ่ายนำบ่ทันดอก เพราะว่าเราบ่มีทีมงาน
ไปนั่งตก กอปืน
ช็อตเด็ดก็สิเป็นนี่แหละ กาสิกดได้ก็เอาปลาขึ้นเรียบร้อยแล้ว ถ่ายยากครับ คนเดียวครับ ช่องน้อยๆครับ เผื่อโอกาสหน้าฟ้าใหม่ปีใหม่ มันดังเปรี้ยงป้างขึ้นมา พอมีคนรู้จักนะครับ เราก็สิได้เฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดคลิปต่อไป EP หน้า EP ต่อไปเราก็สิห่างๆจากบ่อร้างนะครับ เข้าคลองลงคลองจั่งซี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี